ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน ที่วันนี้มาพร้อมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่า จงอย่าทำร้ายใคร จงอย่าโกรธเกลียดชิงชังใคร จงอยู่ร่วมกับคนอื่นดังหนึ่งน้ำอยู่ร่วมกับน้ำนม เพราะหากเธอกำลังทำร้ายใครสักคนหนึ่ง อาจเป็นไปได้ว่า ในวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอันยาวนาน เธอทั้งหลายอาจเคยเป็นญาติกันบางครั้งคนที่เรากำลังจะตบ อาจจะเป็นแม่เรา บางครั้งคนที่เรากำลังด่าทอ อาจจะเป็นลูกเรา บางครั้งคนที่เรากำลังเอาปืนไปจ่อเขา อาจจะเคยเป็นอดีตสามีหรือภรรยาของเรา พระพุทธองค์สอนให้เรามองว่าสรรพสัตว์ ทั่วทั้งสากลโลก คือพี่น้องท้องเดียวกันกับเรา นี่เป็นโลกทัศน์แห่งสันติภาพที่บางครั้ง เราชาวพุทธ ก็หลงลืมมันไปนะ เราอ้างตัวว่าเราเป็นชาวพุทธชาวพุทธชาวพุทธแต่ไปดูโต๊ะหมู่บูชาของเราสิ เรามีทุกอย่างที่คนบูชาเลยนะ ตอนนี้เมืองไทยกำลังมีชื่อเสียงเพราะว่าส่งกุมารทองออกเมืองนอก เขาว่าของคุณภาพต้องกุมารทองไทยเท่านั้น เห็นไหม สิงคโปร์มาเลเซียเลียนแบบปรากฏว่าคุณภาพไม่ถึง เพราะว่าปราบผีฝรั่งไม่ได้นะ ต้องกุมารทองไทย คนไทยบูชาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วเราก็หลงลืมบูชาธรรมะไป เมืองไทยนี่ไม่ได้ขาดเงินขาดทองไม่ได้ขาดข้าวปลาอาหารนะ มีหมดเท่าที่เขาจะมีได้เนี่ยนะ มีจนกระทั่งว่าทั่วโลกอิจฉานะคุณโยมรู้ไหม เมืองไทยเนี่ยนะ ต่างประเทศเนี่ยบางประเทศมีทะเลไม่มีเขา บางประเทศมีเขาไม่มีทะเล เมืองไทยทะเลมีไหม ขุนเขามีไหม ผืนนามีไหม ผืนน้ำมีไหม อาหารในเมืองไทยสมบูรณ์ไหม โอ้โหโยมเอ้ย ตั้งแต่เชียงรายถึงสุไหงโกลกโยมจะกินไม่ซ้ำกันทุกวันก็ยังได้นะ ใช่ไหม แต่ในต่างประเทศเขาไม่ได้อุ่นหนาฝาคั่งอย่างนี้ อาตมาภาพไปอินเดียมาเนี่ยไปเจอท่านอาจารย์โกเอนกาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นู่นในงานพุทธชยันตี ไปถึงวันหนึ่งมันจะหลุดเพลนอยู่แล้วนะ ปรากฏว่าไม่ถึงภัตตาคารสักทีจอดข้างทางเลย เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำมีภัตตาคารอยู่แต่เนื่องจากไม่ใช่ที่ที่เราจองไว้ที่เราจองไว้เราไปไม่ถึง เขายกอาหารมาให้ฉัน โอ้โหพระเดชพระคุณเอ๋ย นั่งแล้วก็ปลงสังเวชนะ นะ ฉันอะไรไม่ลงเลยอ่ะ สุดท้ายอาตมาเลยถามโยมว่าโยมมีอะไร อาตมามีแซนด์วิชอยู่อันหนึ่ง เนี่ยโยมมีอะไรโยมมีน้ำพริกนรกเจ้าค่ะ สุดท้ายก็เลยเอาแซนด์วิชนะจิ้มน้ำพริกนรก อาตมาไม่เคยแลเลยนะอยู่เมืองไทยนะ โอ้โหวันนั้นทำไมมันอร่อยอร่อยนะ บรรลุธรรมเลยนะ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆนะ น้ำพริกนรกน้ำพริกสวรรค์วันนั้นถึงสวรรค์เลย แซนด์วิช2อันนะคุณโยมนะจิ้มน้ำพริกนรกจิ้มน้ำพริกสวรรค์โอ้โห อร่อยวิเศษสุดๆนะกำลังเลี่ยนๆอยู่สักพักโยมคนหนึ่งโผล่มามีน้ำปลาทิพรสมาเหยาะให้บรรลุธรรม อร่อยมาก โอ้เห็นสวรรค์ทำไรเลย ในบ้านอื่นเมืองอื่นอาหารมันไม่ได้หาง่ายอย่างนี้เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยคุณจะกินอะไรเต็มไปหมด แต่ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้อาตมาได้รู้ว่า ธรรมะเป็นสิ่งสากล ธรรมะสากลมากใช้ได้ผลในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อ ล่าสุดปีที่แล้วนี่เองไปบรรยายที่ออกซฟอร์ด ที่เมืองออกซฟอร์ดมีฝรั่งคนหนึ่งมากราบอาตมา อายุยังไม่มากแต่ดูสภาพสังขารนี่โอ้โหเหมือนกับซากศพเดินได้เลยทีเดียว โซมากใส่วิกผม หน้านี้พอกโบ๊ะมันหนาช้ำแล้ว โยมอยากให้อาตมาช่วยเรื่องไหน ทำยังไงก็ได้ให้โยมสามารถไม่ต้องกินยานอนหลับเจ้าค่ะ โยมอยากหลับด้วยตัวของโยมเองแท้ๆเลย ถ้าพระอาจารย์ทำได้จะให้ช่วยอะไรก็ขอให้บอกนะเจ้าค่ะ อาตมาก็บอกโยม ตอนบ่ายเรามีคอร์สวิปัสสนานะ โยมมาเข้าคอร์สวิปัสสนากับอาตมา อาตมาไม่รับปากหรอกว่าจะช่วยให้โยมสามารถทิ้งยานอนหลับได้หรือไม่ได้แต่โยมต้องลองนะธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องลองปฏิบัติถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี โยมเขาก็มา อาตมาก็เลยใช้สูตรเดิม โยมหลับตา นะมันกลับมาหลอนอาตมาอีกแล้ว คราวที่แล้วผู้ชายคราวนี้ผู้หญิง Close your eye please. Stop your mouth please. Breathing in, breathing out. คราวนี้มันใหม่แล้วมันหลายปีแล้ว Deeply มันรู้เรื่องเว้ย ลึกๆ deeply เติมลี่เข้าไปหน่อยนะลึกเลยนะ พาเขาฝึกปฏิบัติ5 นาทีผ่านไปเงียบกริบทั้งห้อง เข้านาทีที่6มีเสียงกรนสวนขึ้นมา อาตมายิ้มเลยผ่านความกดดันนะ มองจากธรรมะลงไปเสียงใครหนอกรนสวนขึ้นมา มองไปมองมาไม่ใช่คนไทยเพราะคนไทยไม่กล้ากลต่อหน้าท่านวอแน่ กลัวเอาไปเล่า มองไปมองมาเป็นคุณโยมฝรั่งคนนั้นเอง เนื่องจากเธอมีอายุนิดหน่อยก็เลยอ้วนฉุตามภาษาฝรั่ง นอกจากจะกรนแล้วสิ่งที่อาตมาเห็นตรงหน้าก็คือ คางของเธอพับลงมากองอยู่ราวนม ทีนี้นั่งยาวเป็นชั่วโมงก็ได้เพราะมีที่เก็บคางแล้ว กรนสวนออกมาแล้วก็หลับส่วนคนไทยลืมตาทุกคน ไม่มีใครหลับได้เพราะอะไรเสียงของเธอกลบทุกคน ผ่านไปครึ่งชั่วโมงอาตมาจึงเคาะระฆังหมดเวลาก่อน เคาะระฆังแก้ง เธอลืมตาขึ้นมา โอ้ it's wonderful มันมหัศจรรย์เหลือเกินเจ้าค่ะ นี่โยมหลับไปเลยใช่ไหมไม่ใช่ฝันใช่ไหม ไม่ใช่ฝันโยมอาตมานั่งอยู่ตรงนี้ โยมหลับจริงๆ ท่านทำได้ยังไง อาตมาได้ทีเลยนะโยมนี่แค่เบื้องต้น กราบปลกปลกเปลี่ยนศาสนาเลย นะ แล้วมาเป็นลูกศิษย์ เธอก็บอกว่าโอ้พุทธศาสนาประเสริฐเหลือเกินเจ้าค่ะ ประเสริฐเหลือเกิน อาตมาบอกมีประเสริฐกว่านี้อีกแล้วโยมต้องทำยังไงเจ้าคะบินไปปฏิบัติที่เมืองไทย ไปไปมามาได้ลูกศิษย์มาเป็นพรวนเลยนะ แล้วถามว่ามาทำอะไรก็มานั่ง breathing in breathing out อยู่เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรพอมาถึงต้นเข้าสวน พระป่าไม่พูดมากปฏิบัติ เยอะแยะมากมายเลย ปีหน้าเป็นต้นไปในสำนักอาตมานะต้นเดือนสอนฝรั่งกลางเดือนสอนคนไทย ดูซิว่าถ้าคนไทยไม่สนใจธรรมะ ก็ไม่ต้องมาพบกันละสอนฝรั่งดีกว่า เห็นไหม ถามว่าความทุกข์ของเธอน่ะ ซึ่งฉากหน้าใครต่อใครอิจฉา แต่ฉากหลังเธอต้องเก็บงำมันเอาไว้ กินยาเป็นกำกำแล้วก็ทุพพลภาพ แก่ก่อนวัยบอกเล่า90ให้ใครฟังก็ไม่ได้ ทุกซ้ำทุกซ้อนสองเรื่องนะ หนึ่ง ทุกปัญหาชีวิต สองทุกเพราะว่า ปรึกษาใครไม่ได้ฝรั่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียรังวัดมากนะ เนื่องจากสร้างภาพลักษณ์ไว้ซะสูง ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าตัวเองแย่อย่างนั้นแย่อย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูถูกเอาแต่ถ้าจะเติมอีกข้อหนึ่งทุกข้อ3คือสุขภาพพังหมดเลย แต่พอมาเรียนรู้การเจริญสมาธิตามแนวอานาปานสติภาวนานะ เธอยิ้มสดชื่นรื่นรมวันรุ่งขึ้นมาหาอาตมา พร้อมสามีนั่งรถจากกัวมาเลย มิหน้าถึงเล่าให้ใครฟังไม่ได้ ดูรถก็รู้ว่าสังกัดชนชั้นไหน สามีมาถึงก็มาหาอาตมา ขอโทษนะครับ ท่านใช่ไหมเป็นพระที่สอนสมาธิแฟนผมอ่ะใช่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับขอถามตรงๆเดี๋ยวผมจะไปทำงานละ ท่านเสกอะไรให้เมียผม เอ้า จะไปเสกอะไรเล่า แต่ผมว่า เธอเปลี่ยนไปครับ ผมไม่มีศาสนาก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เปลี่ยนยังไงอะโยม ก็พอกลับไปบ้านน่ะกินข้าวด้วยกันน่ะ ผมเปิดทีวีเธอบอกไม่ต้องเปิด ผมถามว่าทำไมภรรยาผมก็บอกว่าเรากำลังกินข้าว เราต้องตระหนักรู้กับข้าวที่เราเคี้ยว เอาแล้วไหมล่ะการเผยแผ่แบบอินเตอร์ก็ทำกันอย่างนี้ ภรรยาบอกพี่อย่าเปิด สามีก็ต้องฟังภรรยาใช่ไหม สามีที่ดีต้องฟังภรรยา เขาก็เลยปิดทีวีแล้วทำยังไง ตักข้าวเข้าปาก ตักแล้วก็พรวดเข้าไปภรรยาดึงช้อนออกมาพี่อย่าทำอย่างนั้น พี่ต้องเชิญช้อนเข้าปาก ตักปุ๊บ นะเชิญช้อนเข้าปาก ป้อนให้สามี พี่หลับตาสิคะ สามีก็หลับตาพี่เคี้ยวสิคะ ตระหนักรู้ถึงคำข้าวที่กำลังเคี้ยวอยู่ เคี้ยว30 ครั้งแล้วค่อยๆบรรจงกลืนนะคะ สามีไม่รู้เรื่องเลยแต่ทำทุกอย่าง ยังขออย่างเดียวให้ภรรยาหายทุกข์ ทำตาม เสร็จแล้วปั๊บ อิ่มแล้วลุกหนีภรรยาไปดึงแขนพี่ พี่กินเองพี่ล้างเอง เอาแล้วไหมล่ะ ล้างอยู่ก็ขอให้รู้ว่าล้างอยู่ สามีล้างจานเอง จากนั้นเข้านอน พอเข้านอนปั๊บ สามีก็นอนปกติเข้านอนก็เข้านอนพร้อมกันห่มผ้า พอสามีล้มตัวลงนอนภรรยา นั่งสมาธิบนเตียง สามีงง องค์อะไรลงประทับ สักพักหนึ่งภรรยาก็นั่งสมาธิแล้วตามลมหายใจ ไม่ถึง10 นาทีล้มพับลงไปเลย กลนสวนออกมา สามีตกใจมาก ตื่นมาตี 5สามีตื่นก่อนภรรยาปรากฏว่าพอลืมตาปุ๊บภรรยานั่งอยู่บนเตียงแล้ว เขาเลยคิดขึ้นมาว่า ไม่ได้การละนี่เรื่องใหญ่ นี่มันเรื่องใหญ่มากนะเนี่ย มาหาอาตมาแล้วถามว่า สิ่งที่ท่านสอนภรรยาผม ขอโทษนะครับมี side effect ไหม ไม่มีแต่ผมกำลังได้รับอยู่ตรงๆนี่ผลข้างเคียงเนี่ย แล้วมันดีสำหรับโยมไหมล่ะดีครับ ดีตรงไหนเช้านี้หูผมไม่ชาเลย เธอไม่บ่น แล้วเธอก็นิ่งขึ้นเยอะ ผมก็ถามหน่อยว่าการทำแบบนี้เป็นอันตรายไหม ไม่อันตรายโยม และถ้าทำเกิน3 วัน ชีวิตของโยมจะดีขึ้นกว่านี้100 เท่าอาตมาเอาหัวเป็นประกัน3 วันเนี่ยนะครับ ใช่โยม3 วัน ถ้างั้นวันนี้ผมขอลางานนะครับผมจะฝึกกับพระอาจารย์ อาตมาบอกดีสิโยมมาเลยมาเลยมา ก็เลยมาฝึกไปไปมามา คู่นี้ก็เลยเป็นครอบครัวอานาปานสติ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆทิ้งหัวโขน และภรรยาทิ้งยาเป็นกำกำ ไม่ต้องกินยา ถามว่าความทุกข์หายไปไหน ที่ผ่านมาเธอไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะว่า เก็บความหลังมานั่งเคี้ยวเอื้อง ถูกด่าถูกกระทำถูกเพื่อนโกง ปล่อยไม่ลงปลงไม่ได้ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเหนื่อยแทบล้มระดาตายทำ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 ไม่มีเวลาพอวันเสาร์วันอาทิตย์ได้หยุดอยู่บ้าน แบ่งเวลาให้ความทุกข์เต็มๆ2 วัน นั่งคิดถึงความทุกข์ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ตอกย้ำความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มีดแห่งความทุกข์ปักเธอไปครั้งเดียวเมื่อ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว แต่เธอมีเวลาว่างก็ขยับ ดึงเอามีดแห่งความทุกข์นั้นมาปักซ้ำแล้วทำฮาราคีรีตัวเองหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ผลคือทุกข์ซ้ำทุกข์ซากเพราะหลุดเข้าไปในโลกของความคิด พอหลุดเข้าไปในโลกของความคิดเท่านั้นแหละโยมกินไม่ได้นอนไม่หลับหนักข้อขึ้นมาถึงขั้นนั่งคุยกับกระจก เป็นโรคซึมเศร้าแถมมาอีกโรคหนึ่ง พอมาฝึกการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะตามดูตามรู้ลมหายใจพอทำเป็นแล้วเท่านั้นนะนั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุข อานาปานสตินี่นะพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ใช้เป็นเครื่องพักผ่อนในยามว่าง นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจมันจะประณีตลงประณีตลงประณีตลง แล้วความสุขจะไหลเอิบอาบไปตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนอาบน้ำออกจากห้องน้ำมาใหม่ๆอย่างนี้นั่งอยู่ได้ทั้งวันก็มีความสุข พอผู้หญิงคนนี้จับเคล็ดได้และทำเป็นทิ้งยาเป็นกำกับ ทุกวันนี้ไม่ต้องแต่งหน้า โยนวิกทิ้ง มีความสุขใจสบายใจ เห็นไหม วันหนึ่งก็ตามอาตมามาที่เชียงราย โอ้ชีวิตโยมเปลี่ยนแปลงไปเลย อยากช่วยเหลือพระอาจารย์เป็นการตอบแทนพระคุณ โยมนะอยากสร้างกุฏิถวายพระอาจารย์ แต่ว่าต้องเป็นที่ที่วิเวกนะคะ ไปไกลผู้คน อาจารย์จะได้พัก อาตมาก็พาเดินเข้าป่าไปเลย เดินไปสักพักหนึ่งนะเธอก็เดินตามฉบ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 พอไปถึงปุ๊บอาตมาหยุดกึก หยุดทำไมเจ้าคะ โยมเห็นอะไรไหม งูตัวเท่าแขนนะ นอนตากแดดอยู่ เธอสะดุ้ง เด้งกลับสามตลบเลยนะ ตกใจกลัวงู อาตมาหันไปถามว่าโยมวิเวกพอไหม พอเจ้าค่ะ ก็เลยบอกว่าโยมสร้างกุฏิตรงนี้ เห็นไหม เบื้องหน้าที่มีปัญหาพอเยียวยาถูกต้องด้วยธรรมะ ทุกวันนี้มีความสุขมาก เวลาอาตมาไปยุโรปผู้หญิงคนนี้ก็มาช่วยงานภาวนาของอาตมา แล้วก็พาฝรั่งคนโน้นพาฝรั่งคนนี้พานักธุรกิจคนโน้นคนนี้ มาฝึกสมาธิภาวนา กลายเป็นกระแสเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ปีนี้อาตมาต้องไปยุโรปเป็นปีที่4ไปทุกปีทุกปีทุกปี เพราะว่าคนมีความทุกข์มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แล้วบางคนไม่ใช่ทุกข์เล็กๆนะคุณโยมนะ ขอเล่าเรื่องจริงนะมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ไปปฏิบัติกับอาตมาก็แล้วกับหลวงพ่อจรัญก็แล้ว โกเอนก้าก็แล้ว ยูพุทธก็ไป พอกลับไปอยู่ในประเทศของเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไง แล้วก็มาบ่นว่า ไม่เห็นต้องไปนั่งหลับหูหลับตาเลย กลับมาโยมก็ไม่ได้ใช้ เวลาสามีตบตีก็ไม่ช่วยอะไรสักอย่างเหาะก็ไม่ได้ โอ้โหดูถูกขนาดนั้นนะ อยู่มาวันหนึ่งทะเลาะกับสามี จู่ๆทำยังไงก็ไม่รู้สามีโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ตำรวจมาถึงจับเธอพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ ยังไม่ได้แทงนะ กำลังไปหยิบมีดแต่ตำรวจมาแล้ว ตำรวจจับเธอไปขังเดี่ยว เนื่องจากเธอเป็นหญิงไทยคนเดียวที่ไปอยู่กับฝรั่ง ในชุมชนนั้น พอตำรวจจับไปขังเดี่ยวปั๊บไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไปอยู่ในคุก สามียิ่งอยากให้เธออยู่ให้นานที่สุดพอเธอหลุดเข้าไปเข้าของชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้เก็บไปเพราะหลักฐานอยู่ในมือตำรวจบอกว่าเป็นตัวอันตรายต้องขังสถานเดี่ยว พอไปอยู่ในคุกปั๊บนอนร้องไห้ทั้งคืนเลย คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ ลุกขึ้นมาถามตัวเองว่า แล้วฉันจะออกจากคุกได้ยังไงเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าฉันมาติดอยู่ในคุก วันที่หนึ่งร้องห่มร้องไห้แทบล้มระดาตายเอาข้าวมาให้กินเธอก็กินไม่ลง เข้าวันที่สองพอทุกข์หนักหนาสาหัสขึ้นมาปั๊บ เนื่องจากในคุกนะมันแคบนะ เดินไปเดินมามันก็ชนกำแพงอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง นึกขึ้นมาได้ว่าเคยเดินจงกรม เอาละทิ้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปนานละ แต่มันไม่มีอะไรให้ทำหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่าน เข้าของเครื่องใช้ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง เดินไปก็ชนมุมเดินมาก็ชนมุม เธอก็เลยเดินจงกรม ลุกขึ้นมา ซ้ายย่าง ขวาย่าง ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเดินจนปวดจนเมื่อยนั่งสมาธิ ตามดูลมหายใจ ทำไปทำมาทำมาทำไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนวันนั้น เนื่องจากเธอไม่มีกิจกรรมอื่นให้ทำนะ <coughs> พอบำเพ็ญความเพียรเต็มที่ประมาณเที่ยงคืนจิตเธอก็รวม โพละเลย จู่ๆทุกข์ที่ท่วมท้นหัวใจนั้น พังคลืนลงไป ทีนี้เธอร้องไห้อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เหมือนเมื่อวาน ร้องครั้งนี้ร้องอย่างสุดจิตสุดใจห้ามยังไงก็ไม่อยู่มันร้องมาจากแก่นแกนของใจความทุกข์ไหลออกมาพร้อมน้ำตาทั้งหมดทั้งสิ้น นั่งร้องไห้อย่างมีความปีติสุขจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เธอบอกว่านาทีนั้นโยมอยากบินกลับมาเมืองไทยทันทีทันควัน เพื่ออะไร อยากไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เคยไปฝึกกรรมฐาน ที่เคยดูถูกไว้อยากไปขอขมาทั้งหมดทั้งสิ้น เธอบอกว่าถ้าหนูไม่ทุกข์หนูก็ไม่รู้ว่าธรรมะจะมีประโยชน์ตรงไหน เพราะว่าหลังจากที่เธอฝึกสมาธิภาวนาในเรือนจำแล้วปรากฏว่าจิตมันเดินถูกทางนะ มันปล่อยลงปลงได้ เกิดธรรมะปิติหล่อเลี้ยงเธอทั้งคืนทั้งวันเหมือนมีแก้วมณีโชติรสสว่างโพลงอยู่ข้างในเนี่ยนะ เธอบอกว่าอยู่ในนั้น2 อาทิตย์ น้ำตาไม่ไหลอีกเลย จนกระทั่งก่อนจะออกจากคุกขอกระดาษผู้คุม เขียนบันทึกทั้งหมด ส่งมาให้อาตมาอ่าน และบอกว่าพระอาจารย์เจ้าคะ หนู อยากติดคุกอีกสักครั้ง ทำไมโยมอยู่ที่บ้านไม่ได้ปฏิบัติเลยเจ้าค่ะ มีลูกกวนตัวมีผัวกวนตีน อยู่ในคุกโยมถึงได้ปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ อาตมาบอกว่า อย่าไปเสี่ยงเลยลูกสงสารลูกเถอะ ปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้เพราะว่าหนูจับเคล็ดได้แล้ว ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้ ยังคงทุกข์อยู่ ยังทะเลาะกับสามีอยู่ ยังขัดแย้งกับลูกอยู่แต่ข้างในของเธอนั้นสุขสว่างกระจ่างใส ทุกข์ก็ทุกข์น้อยๆสุขก็สุขน้อยๆเธอบอกว่าดีใจก็ดีใจนิดๆเสียใจก็เสียใจนิดๆเพราะจิตมันไปยังถึงความลึกของใจตัวเองแล้ว ทุกวันนี้สบายเห็นไหม ไปไปมามาก็เลยกลายเป็นตัวตั้งตัวตี นี่มนต์อาตมาไปสอนกรรมฐาน ปีนี้ก็จัดที่เยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ สเปน สวิตเซอร์แลนด์ เธอบอกว่า ทั้งชีวิตที่เหลือหนูจะถวายให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมด เพราะถ้าไม่เห็นทุกข์หนูก็ไม่เห็นธรรม นี่คือตัวอย่างที่บอกเราท่านทั้งหลายว่าถ้าชีวิตของคุณโยมมีความทุกข์ อย่าเพิ่ง ท้อ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ชัดเจนก่อนตรัสรู้ว่า ถ้าหากทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ ทางดับทุกข์ก็ต้องมี โยมจำไว้นะ ถ้าหากทุกข์มีอยู่ ทางดับทุกข์ก็ต้องมี ดับด้วยตัวเองไม่ได้ก็แสวงหากัลยาณมิตร ปรึกษาครูบาอาจารย์ ปรึกษาเพื่อนฝูง เขียนเล่าใน Facebook ใน Twitter เดี๋ยวจะมีคนที่เห็นอกเห็นใจเข้ามาช่วยเรา ฉะนั้นถ้าเรามีทุกข์ขึ้นมาในชีวิต ให้บอกตัวเองนะว่าทุกข์อยู่ไหน เป็นไปได้ว่าสุขก็อยู่นั่น แต่ทำยังไงล่ะเราจะเจอสุข ก็อย่าไปกักขังตัวเองอยู่กับความทุกข์ คนจำนวนมากเวลามีความทุกข์ ปิดห้อง ปิดบ้าน ถอดสายโทรศัพท์ หาหนังเศร้าๆ นางเอกสวยๆ เช่นดาวพระศุกร์ นะ มาดู ดูเสร็จแล้วก็เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับนางเอก ไม่ต่างจากฉันเลย เห็นไหม พอดูหนังเศร้าๆคราวน้ำตา ไปหาซีรีส์เกาหลีมาดู เศร้าหนักเข้าไปอีก อยู่คนเดียวนะเชื่อไหมจิตจะโน้มไปน้อมไปในทางทำร้ายตัวเอง ฉะนั้นทุกข์หนักหนาสาหัสอย่าไปปิดบ้านเปิดเลย โทรศัพท์อย่าไปถอดสาย เสียบไว้ หาคนมาบอกเล่า90ดูหนังบ่วงดูผีอีแพงมันยอมแพ้ไหม เป็นคนสู้ไม่ได้ตายเป็นผีก็สู้ดิ เห็นไหม แล้วคอยดูนะเดี๋ยวเขาจะชนะนะ นี่ ฉะนั้นอย่าไปกลัวทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราฟันฝ่าให้มันพ้นทุกข์ พุทธชยันตีแปลว่าชัยชนะของพระพุทธเจ้า แปลอย่างหนึ่งว่าชัยชนะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าแปลอย่างนี้เราทุกคนก็เฉลิมฉลองพุทธชยันตีได้ เมื่อความทุกข์เกิดมาพยายามเอาชนะทุกข์เอาชนะได้มากก็เท่ากับว่าฉลองพุทธชยันตีได้มากเอาชนะได้น้อยก็เท่ากับว่าฉลองได้น้อย ฉะนั้นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีคือพยายามเอาชนะความทุกข์ทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะ ทำได้อย่างนี้ไม่มีอะไรให้ต้องกลัว ก็ขอให้ย้ำกันง่ายๆย้ำกันให้จำสั้นๆให้ง่าย ว่า หากทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ จงมั่นใจ ทางดับทุกข์ก็ต้องมี พระพุทธองค์ตรัสรู้เพราะหลักการตรงนี้ พระพุทธองค์ทรงก้าวข้ามความทุกข์เพราะหลักการตรงนี้ พระองค์เคยใช้ได้ผลฉันใดเราทั้งหลายก็ใช้ได้ผลฉันนั้น โดยเหตุดังนั้นวันนี้จึงขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่า อย่ากลัวความทุกข์ เพราะที่สุดแห่งความทุกข์อาจเป็นความสุขที่คุณคาดไม่ถึง เหมือนกับผู้หญิงที่ไปติดคุกแล้วได้ค้นพบที่สุดแห่งทุกข์ก็คือธรรมะนั่นเอง ฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องราวสิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้ให้เป็นของขวัญวันพุทธชยันตีแก่เราท่านทั้งหลาย ขอให้มีความสุข ขอให้มีความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ